เรามาดูเราจะเก็บไป ทำมะเขือเผากัน ครับ ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ ก็มาสำรวจมะเขืออีกครับ ว่า โอ้ ว่าโตไหมว่าโตขนาดไหนแล้ว ตอนนี้ แดดร้อนมากครับวันนี้ โอ้มะเขือนี่ก็ได้ผลครับ แสดงว่าการปลูกมะเขือเราต้องใช้ ปลูกบนดินเหนียวครับ ครับดินเหนียวงามดีครับงามมากเลย ครับโอ้โห นี่เยอะแล้วตอนนี้ออกเยอะ โอ้โหเยอะ โอ้ ทุกลูกเลย โอ้โหตอนนี้ โอ้ โอ้ มีแต่ลูกเลย ก็โตไม่เยอะครับวันหนึ่ง โอ้โหเราดูเมื่อวานครับลูกนี้เราเมื่อวานยังเล็กอยู่ ยังเล็กนิดเดียวลูกนี้เบลเลอร์เลย โอ้โห วันหนึ่งก็โตเยอะมาก โอ้โหลูกนี้ วันหนึ่งก็ โตเยอะ สวยมากครับ โอ้โห คืนเดียว คืนเดียวนะครับโอ้โหคืนเดียว โอ้โห เดี๋ยวเราจะขอว่าไปเผาสักลูก เป็นมะเขือเผาเลยคืนเดียวครับโอ้โห ลูกโตคืนเดียว โอ้โห ลูกหรือคืนเดียว โอ้โห คืนเดียวนะครับ คืนเดียว โอ้ครับ เลื่อเลย คืนเดียวเบลอเลย โอ้โห โอ้โห โตเร็วมากครับมะเขือยาว โอ้โห ว่า เอาไปเผากินกับน้ำพริก สักลูก โอ้โห ลูกไหนดี เอ้ลูกไหน ลูกนี้ ลูกนี้ดีไหม ลูกนี้มันเยอะสวย อืม โอเคครับเดี๋ยว วันหน้าพรุ่งนี้เราจะมาเก็บไปเผา ทำน้ำพริก กันสักลูก กัน นะครับ เราเลือกดูลูกสวยๆไว้ จะผูกไว้ลูกหนึ่ง โอเคครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูเราจะเก็บไป ทำมะเขือเผากัน ครับ ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ แค่นี้ก็กินไปหมดแล้วครับ ต่อไปก็จะดูมาดูลูกมะเขือ เนี่ยที่ปลูกด้วยดินเหนียวครับ เป็นลูกมะเขือ นี่ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ สำหรับวิดีโอนี้ ก็ ติดตามกันนะครับติดตามว่าต่อไปผมจะมาอัปเดต เกี่ยวกับ มะเขือต่างๆแล้วก็ถั่วด้วยครับ ติดตามชมครับว่าถ้าปลูกใน ที่ที่มีดินเหนียวด้วยนะครับ เขาจะออกลูกออกผลดีนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูมะเขืออีกแล้วครับนี่ นี่เก็บเก็บไปกินด้วยแล้วเนาะเก็บไปกินด้วยแล้วก็ เช้าแล้วด้วยเนาะ โอ้เก็บไปเพิ่งเก็บไปแล้วนี่ยังออกเยอะแยะแล้ว ออกเยอะอีก ตัวนี้ก็เยอะนะ นี่ลูกเล็กๆออกเยอะเลย ประมาณนักเอ่อสองสามวัน ก็ออกเยอะอีก โตวันโตโตวันโตคืนเลย โตวันโตคืนเลย เก็บไปสองรอบแล้วครับสองรอบสามรอบแล้วเก็บไปเป็นมะเขือม่วงครับ มะเขือม่วง โตวันโตคืน เก็บไปสองรอบ แต่ก็ยังมีลูกอีกเยอะ ถ้าปลูกก็จะงอกงามดีด้วยดินเหนียวนะครับถ้ามีดินเหนียวก็จะ งอกงามดีมาก นะครับถ้าเป็นดินเหนียว ออกเยอะเลย นี่ครับทุกต้นเลยครับ แมลงก็น้อยครับแมลงไม่ค่อยมี ไม่ค่อยได้ฉีดยาอะไรเลยครับ นี่ครับ ลูกเยอะมาก นี่ลูกโตๆเราเก็บไปแล้วรอบหนึ่ง นี่ครับ ออกเยอะเลย นี่พริกก็เริ่มจะออกลูกแล้วครับ ออกดอกแล้ว ผักสวนครัวข้างถนนนะครับ แค่นี้ก็กินไปหมดแล้วครับ ต่อไปก็จะดูมาดูลูกมะเขือ เนี่ยที่ปลูกด้วยดินเหนียวครับ เป็นลูกมะเขือ นี่ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ สำหรับวิดีโอนี้ ก็ ติดตามกันนะครับติดตามว่าต่อไปผมจะมาอัปเดต เกี่ยวกับ มะเขือต่างๆแล้วก็ถั่วด้วยครับ ติดตามชมครับว่าถ้าปลูกใน ที่ที่มีดินเหนียวด้วยนะครับ เขาจะออกลูกออกผลดีนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ